สวัสดีค่ะ วันนี้หมอรัฐมาเจอกับเพื่อนๆ ทุกคนวันนี้รู้สึกเป็นวันแรงงานด้วยใช่ไหม
ไม่เชื่อพูด
ใช่ไหมวันแรงงานวันที่ 1
เออ อุ้ยไปทำงานแล้ว
<laughs> ไม่ทำแล้ว
<laughs> ตอนนี้
อุ้ยลืมไปแล้วต้องหยุดใช่ไหม
แรงงาน
<laughs> แต่วันนี้หมอรัฐว่างจากงานหยุดงานเหมือนกัน
เออ
แต่พอดีมีนักเรียนนะช่วงโควิด ก็มากักตัวพร้อมกับเรียนนวดที่นี่
เยอะไหมคะ
ที่นี่ถ้าใครสนใจก็สอนนวดนะ เป็นคอร์สสั้นๆ คอร์สกันเองเพื่อเป็นอาชีพ ติดตัวไปในยาม
คืน
ช่วงนี้ นะ ตอนนี้กำลัง
คืน
เรียนรู้ในเรื่องของการนวดเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
นวดเท้าเพื่อสุขภาพ
เรามาดู
ยกตัวไปจะได้มีแรง
แล้วก่อนนี่ไม่สาวน่อง
อ๋อตับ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 เหรอ
อืม
สำหรับหลายท่านที่อยากเอาเป็นอาชีพเสริม นะติดตัว
ใช่
เป็นจ็อบพิเศษ ใครที่ว่างงาน นะ อยากเรียนรู้กักตัวแบบไม่ต้องซีเรียสไม่เครียดไปไหนก็ไม่ได้ ลองดูนะ ก่อนเดินทางก็หาใบรับรองแพทย์มาด้วยนิดนึง แล้วก็มาใช้ชีวิตกินอยู่ที่นี่แบบโฮมสเตย์เรียนรู้เรื่องการนวด แผนไทย นะไทย massage นะ มีหลายหลักสูตรหลายคอร์สนะคะ
ดีปะ
หรือใครหลายคนที่อยากเบี่ยงเบนชีวิต การไปทำอาชีพหมอนวดต่างประเทศ นะมาติวคอร์สที่นี่ได้ ดีจัง
แต่หมอไม่ชอบเลยอะ หมอชอบนี้
เขาเรียกอะไร
คูดข้างเท้า
เพื่อ
ให้เลือดไหลเวียนดี
ต่อไปก็
นี่ก่อนมานวดท่านี้นี่มีกระบวนการล้างเท้ามาก่อนแล้วนะ นี่พอล้างเสร็จเขาก็พันแบบนี้โทษนะท่านผู้ชม อย่างนี้ใส่ถุงเท้าให้ <laughs> ตอนนี้ตอน
ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
เหมือนจะแก้กระจีแต่ไม่กระจี
ดีนะ
มีซีดมีซีด
อันนี้เขาเรียกปลอกแขน
ดีดีดีสำหรับคนที่แบบ ใช้เท้าเยอะเดินเยอะๆยืนเยอะๆใส่รองเท้าส้นสูงไปทำงาน
ใส่รองเท้าส้นสูง
น่าแบบคอร์สนี้
แต่ว่าตอนนี้
เป็นเรื่องของการคลายปวด
ยังไม่ไลฟ์นะ
เนาะ
ไม่ไลฟ์บอกให้เคดู
อันนี้เขาเรียกคอร์สนวดเท้า
จริงๆไม่ได้ชอบนะ
หมอบอกไม่ได้ชอบอยู่
แต่ทำได้
ทำได้อันนี้สอนเนาะพอดีมีลูกศิษย์นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะ
มาสนใจมาเรียนเพื่อเตรียมตัวจะไปทำงานอยู่ที่เมืองนอก มาเทคคอร์ส
ทำได้หมดอะแต่ไม่ชอบนวดเท้า ไม่ใช่ว่าดูถูกว่ามันต่ำนะ
โอเค
มันเมื่อยนิ้ว
งั้นเดี๋ยวเจอกันจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้คนสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคุณหมอรัตน์โอ้ยทักทายเพื่อนๆนิดนึง
จ้ะโควิด กักตัวอยู่บ้าน หยุดเชื้ออยู่บ้านขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง